ในช่วงยุคแรกเริ่มชนเผ่ากลุ่มแรกที่เจอดาวรูบิคอนสามได้มาปักหลักยังดวงดาวที่เขียวขจีแห่งนี้ พวกเขาเรียกตัวเองว่าชาวรูบิคอนเนียน ซึ่งหลังจากที่ปักหลักที่นี่พวกเขาได้ค้นพบกับทรัพยากรหนึ่งที่จะสามารถทำให้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับมนุษยชาติและการสื่อสารพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด โดยทรัพยากรนี้ได้ถูกเรียกต่อๆกันว่าโคโรแต่ทว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการในศักยภาพของมัน ส่วนที่ดีที่สุดกลับส่งผลให้กลายเป็นส่วนที่เลวร้ายที่สุด เมื่อลูชาวรูบิคอนนำมันมาใช้งานนั้นทำให้สสารระเบิดและก่อเกิด solar flare ขนาดยักษ์ที่เผาดวงดาวรูบิคอนสามและดาวในระยะใกล้เคียงให้เป็นเถ้าถ่าน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นั้นเรียกมหันตภัยครั้งร้ายนี้ว่าไฟแห่งไอบิส จากการระเบิดครั้งนี้ทำให้โคลอลที่เคยเป็นอนาคตของมนุษยชาติได้สูญหายไปกับดวงดาวรูบิคอนสาม แต่อย่างไรก็ตาม เวลาได้ผ่านล่วงเลยไปกว่า ห้าสิบ ปี สัญญาณของคอรัลได้ถูกตรวจพบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและดวงดาวที่ยังเป็นเถ้าถ่าน เหล่าบริษัทต่างๆ ได้กรูเข้าไปยังดวงดาวแห่งนั้นเพื่อแย่งชิงทรัพยากร โดยมีหัวหอกเป็นสองบริษัทนั่นคืออาคาบัสและเบลัม แต่ถึงทั้งสองจะพบเจอทรัพยากรพร้อมกันอาคาบัสก็เป็นต่อกับเบลัมอินดัสทรีเพราะว่ามีกลุ่มเทคโนโลยีที่ทรงอานุภาพ พวกเขาเรียกตัวเองว่าบริษัทดาฟัง ดาฟังนั้นเป็นบริษัทย่อยของเบลัมที่คอยพัฒนาชิ้นส่วนให้โดยเฉพาะ ซึ่งต่างจากเบลัมที่ต้องไปซื้อเทคโนโลยีของบริษัทอื่นมาใช้งาน แต่ถึงจะเป็นรองอย่างน้อยก็มีกลุ่มทหารที่ปากดี โดยพวกเขาเรียกตัวเองว่าหน่วยเลดกัน โดยหัวหน้าของเลดกันจีวันมิชิแกน และเหล่าลูกน้องปากดีของเขาโดยชื่อจะมีอันดับบอกว่าคนไหนยศสูงคนไหนยศต่ำ ซึ่งเรียงจาก หนึ่งถึงเจ็ด และไปถึง สิบสามนั่นเองนะครับ อ้าวแล้วระหว่าง เจ็ด กับ สิบสาม ไปไหนล่ะครับ อ๋อ หน่วยนั้นตายหมดแล้วครับผม เช่นเดียวกันทางบริษัทอาคาบัสก็มีกลุ่มทหาร แต่กลุ่มทหารเหล่านี้จะขึ้นตรงกับบริษัทชไนเดอร์ โดยมองง่ายๆครับ บริษัทชไนเดอร์เหมือนกลุ่มบริษัทที่หาพวกมือปืนรับจ้าง แล้วก็คอยบริหารกลุ่มทหารของตัวเองไปด้วยครับ ซึ่งในในเรื่องครับเราจะเป็นคนคอยติดต่อกับทางกลุ่มชไนเดอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแทนที่จะเป็นอาคาบัสกรุ๊ปครับ และกลุ่มทหารที่ขึ้นตรงกับเบลัมอะครับพวกเขาเรียกตัวเองว่าเวสเปอร์เช่นเดียวกับเลดกันครับ พวกเขาต่างก็เรียงตำแหน่งจากตัวเลขโรมัน โดยเริ่มจากฟอร์สและสเนลเป็นผู้บังคับบัญชาครับ และเรียงจากต้นสุดไปท้ายสุดจนถึงพ่อหนุ่มลัสตี้หนุ่มหล่อของเรานั่นเองนะครับ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันนะครับนะดวงดาวรูบิคอนนั้นนะก็ได้มีชนเผ่าพื้นเมืองลุกขึ้นมาสู้กับสองบริษัทยักษ์ใหญ่นี้นะครับ พวกเขาเรียกตัวเองว่า Rubicon Liberation Front หรือ อาร์ แอล เอฟ โดยส่วนใหญ่ครับพวกนี้จะเป็นพวกรุ่นหลานของชาวรูบิคอนดั้งเดิมนะครับที่รอดจากเหตุการณ์ไฟแห่งอบิสโดยจุดประสงค์ของพวกเขาคือการขับไล่เหล่าบริษัทต่างๆ หรือใครก็ตามที่บังอาจมาลุกล้ำดินแดนอันต้องห้ามที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคอรัลเหล่านี้ครับโดยหัวหน้ากลุ่มพวกนี้ครับเขาเรียกตัวเองว่า Father Domian และมือขวาของ Domian ชื่อว่า Middle Fatwell นะครับซึ่งเหล่า อาร์ เอฟ เนี่ยครับก็มีหัวหอกที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น บี เอ ดับเบิลยู เอส El Cano Foundry และเหล่า อาร์ ไอ ดี นะครับและหลังจากที่ทั้ง สาม พวกนี้ได้สู้กันอยู่ครับได้มีผู้ปกครองระหว่างดวงดาว ผู้ที่ซึ่งถือว่าตัวเองอ่ะคือกฎหมาย โดยพวกเขาเรียกตัวเองว่า พี ซี เอ หรือผู้ที่ปกครองระบบสุริยะจักรวาลนะครับข้อมูลใน พี ซี เอ ส่วนใหญ่จะเป็น spoil ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นผมจะขอไม่พูดเยอะครับ พี ซี เอ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เราสู้ในด่านต่างๆครับจะเป็นพวกบอสหลัก ไม่ว่าจะเป็น Balteus Sea Spider หรือว่า เอ ซี Helicopter ที่ทุกคนเขียนเองนะครับ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฝ่ายต่างๆที่ได้มีปรากฏในเนื้อเรื่องแต่อาจจะมีบางฝ่ายที่ผมขอจะไม่พูดถึงนะครับ เช่นฝ่ายที่ผมจะมาแปะบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น วี ซี พี แอล ฟูลองที่ชอบสร้างพวกจรวดกับ booster ทาคิกาวะฮาร์โมนิกโดยพวกนี้ชอบจะสร้างพวกเกราะที่เราใช้ถือนะครับมิลิเลไนที่ชอบสร้างพวกระเบิดต่างๆ หรือว่าออไมบริษัทที่คอย support เหล่าทหารรับจ้างอย่างเรา โดยบริษัทเหล่านี้ครับผมจะขอไม่ in detail ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าในข้อมูลจริงๆของเขานั้นมีน้อยมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะเขาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ